มาแล้วนะครับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กำลังผ่านสถานีนครชุมนะครับ โอ้วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi ไกลมากนะน่าจะเป็นสี่ห้าหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งห้านะครับ ผิดพลาดประการใดทักท้วงกันได้นะครับ เพราะว่าแอดถ่ายไกลมากเลยนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับวันนี้ พ่วงรถนอนปรับอากาศชั้นสองห้อยท้ายมานะครับสามคันนะครับ เนี่ยวิ่งผ่านท้องทุ่งนานะครับบริเวณ ย่านสถานีนครชุมนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ต้องต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ